สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาอยู่กันในช่อง Crimsonblade แล้วไม่ได้อยู่ในรายการภารกิจพิชิตดาดฟ้ามหาวิทยาลัยนะคะ แต่อยู่ใน OBBY ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงด่านที่ หนึ่งร้อยห้า ดูจากด้านล่างนะคะ ความคืบหน้า สิบสองจุดเจ็ด เราจะไปที่เป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือไปที่ชั้นข้างบนนะคะ ซึ่งมันน่าจะเป็นด่านที่สองร้อยมันน่าจะเป็นด่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันหนึ่งน่าจะมีประมาณ ห้าสิบด่าน แต่ว่าเราจะไปให้ถึง สองร้อยด่านนะคะวันนี้ อุ้ย ตุยเย่วาตาเบไอโกะ รอบที่เรามาเล่นก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะ แต่ว่าเล่นรอบเดียวหนึ่งร้อยหกด่าน ซึ่งถือว่าง่ายอยู่นะ โอ้ มันต้องกะระยะดีๆเออ ต้องบางทีหลายๆคนก็ชอบพูดนะ ในกลุ่ม Roblox อะไรเงี้ยว่าแบบพี่หนูเล่นไม่เก่งหนูเป็นไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันอยู่ที่มุมมองในการเล่นของเราด้วยนะ มุมมองว่าเราต้องปรับมุมมองแบบไหนในด่านอะไรพวกเนี้ย แล้วถ้าเราจะเลี้ยวอย่างนั้นเราควรปรับมุมมองไหมหรือว่าเราควรจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนทิศทางเลยหรือว่า เราควรจะเปลี่ยนอย่างนี้เลยหรือว่าเราจะควรจะแค่เดินตรงแล้วก็แบบว่าหมุนแค่นี้อะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่ดีเชื่อฉัน โหทำไมวันนี้เสื้อดูแบบอันนี้มากเลย ไม่ได้ดูตัวเองเลยดูแต่เกม อันนี้ก็ง่ายๆระดับของ Crimsonblade แล้ว โอ้โห เจ้าของช่องคือแบบเล่น Roblox มาตั้งแต่ยุคสมัยพระเจ้าสามเหา บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือดี คือเลิศ คือเลิศ คือปัง เลิศแบนแตนมากค่ะ ไม่น่าพูดเลย ในอย่างนี้เป็นมุมมองที่ไม่ค่อยดีนะ ถ้ามองตรงๆอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยดีเราควรจะต้องปรับแบบอะไรอย่างงี้นิดนึงเนี่ยอย่างเงี้ย โอ้เนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นมุมมองที่ไม่ค่อยดีเราต้องใช้แบบมุมมองที่มันเห็นแบบกว้างๆนิดนึงนะคะ แล้วด่านนี้มันน่าจะเกิดความผิดพลาดแมลงวันมาจากไหนวะ ด่านนี้น่าจะเกิดความผิดพลาดนิดนึงนะ ตรงตอนที่ว่ารูปทรงเขาเนี่ย มันมันมันดีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเราอะกระโดดผิดอุ้ยทะเลาะกับแมงวันแล้วล่าสุดทุกคนโอ๊ย คนอะไรทะเลาะกับแมงวัน โอ้โห ไปไงคะเนี่ย โอ้โห นี่เราเคยผ่านในด่านแบบนี้มาแล้วรอบหนึ่ง ตรงไหนวะ นั่นๆๆทุกคนเห็นปะไอ้ที่มันเป็นตรงนั้นน่ะสีม่วงน้ำตาลนะเห็นไหม ใครไม่เห็นวง ใครตัดต่อคลิปนี้วะ เออ ฉันละมั้ง ให้เขา ฉันจะวงไว้ให้ ด่านนี้นะเป็นด่านหนึ่งเลยที่ มันมหาปลัยไปนิดนึง ว่าทำไมแมงวันเยอะอะ เดี๋ยวนะ ลืมเปิดไฟตรงนี้ แป๊บนึงแสงไม่อันนี้แน่เลย หืม ไปต่อสิแม่ ไป เออ นี่โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นเขาน่าจะใช้สัญลักษณ์สัญลักษณ์แบบนี้เนาะ ดูอันนี้ดี ใช่ไหม ไป โอ้ my god จะพยายามไม่พูดอะไรเยอะแล้วกัน ถ้าเป็นคลิปที่เรนตัดเพราะว่า ขี้เกียจใส่เอฟเฟกต์ โอ้ my god.
ทุกคนค่ะ คือต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าในครั้งนี้เนี่ย คลิปหน้าของเราก็คือไม่สามารถอัดต่อได้ แต่ว่าเราจะขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วจะเป็นยังไงในคราวหน้านะคะ เรามาติดตามชมกันใหม่นะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ มาถึงด่านที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดแล้วนะ ไว้ครั้งหน้ามาชมกันใหม่นะคะ แต่ในคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย